สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็เข้าสู่ภาวะน้ำมันแพง นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าหลายท่านนะครับ อยากติดตั้งระบบแก๊สในรถยนต์ แต่นึกไม่ออกว่าจะติดที่ไหน เลือกอุปกรณ์แก๊สอย่างไร ติดแล้วรถจะพังไหม ใช้แก๊สแล้วจะประหยัดจริงหรือนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย 52 นะครับ รัชยศเจมประดิษฐ์ครับ ช่างดล Master Car นะครับ ก็จะมาแนะนำ นะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถที่อยากติดตั้งระบบแก๊ส LPG อันดับที่ 1 เลยนะครับ เลือกช่างผู้มีความชำนาญในการติดตั้งระบบแก๊สในรถยนต์ นะครับ ประสบการณ์เกิน 10 ปีได้ยิ่งดีนะครับ 2. เลือกอุปกรณ์แก๊สคุณภาพสูงเกรดพรีเมียม เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ที่ท่านติดตั้ง ถ้าท่านเลือกอุปกรณ์แก๊สคุณภาพสูง เมื่อท่านใช้งานไปแล้ว 5 ปีหรือ 10 ปี ท่านจะเข้าใจว่าวันที่ท่านเลือกอุปกรณ์แก๊สติดตั้งนั้น ท่านเลือกอุปกรณ์เกรดพรีเมียม มันจะใช้งานได้ทนทานและยาวนาน นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองความประหยัด ยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆ ถ้ารถของท่านวิ่งอยู่ 10 กิโลลิตร เมื่อติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในรถยนต์แล้ว รถท่านจะวิ่งอยู่ประมาณ 8.5 ถึง 9 กิโลลิตร นะครับ แต่ราคาน้ำมันกับแก๊สนั้นต่างกันอยู่ลิตรละ 20 บาท ราคาแก๊สประมาณ 10-12 บาท ราคาน้ำมันประมาณ 35 บาท ต่างกันอยู่ 20 บาทต่อลิตร เพราะฉะนั้น ท่านเคยเติมน้ำมัน 1,500 ท่านจะเติมแก๊สเพียง 500 บาท นี่คือความประหยัดที่ท่านได้ 1 ถังท่านประหยัดไป 1,000 บาท ถ้าท่านเติมน้ำมันจะ 1,500 เติมแก๊สประมาณ 500 400-500 บาท แล้วแต่การเลือกขนาดถัง อุปกรณ์แก๊สนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยมีเป็นร้อยๆยี่ห้อ นะครับ แต่อุปกรณ์แก๊ส ที่อ่อนแอก็ต้องแพ้ไปครับ ต้องออกไปจากตลาด อุปกรณ์ไม่มีความทนทานก็ต้องออกไปจากตลาดต้องออกไปจากตลาดบ้านเรา ในปัจจุบันนะครับก็เหลืออุปกรณ์อยู่ไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้นครับที่แข็งแกร่งทนทานใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็ช่างที่มีความชำนาญเท่านั้นครับ ที่จะรู้ว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นอุปนิสัย ในการขับขี่หรือในการใช้งานของรถแต่ละรุ่นนั้นไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นช่างที่มีความชำนาญเขาจะสามารถ จัดสรรอุปกรณ์คุณภาพสูงเกรดพรีเมียมให้ท่านได้ ณ ปัจจุบันมีทั้งสินค้าจากจีน สินค้าจากโซนยุโรป จากอิตาลี จากตุรกี จากโปแลนด์เยอะแยะมากมาย แต่เหลือเพียงไม่กี่แบรนด์เท่านั้นครับที่มีความเสถียรสูง หัวฉีดมีให้เลือกหลากหลาย นะครับ ทั้งแบบหัวฉีดธรรมดา หัวฉีดลีเนียร์ที่ฉีดจ่ายเป็นเส้นตรง นะครับนำเข้าจากอิตาลีนำเข้าจากโปแลนด์นำเข้าจากตุรกีนำเข้าจากอินเดียนำเข้าจากจีนเยอะแยะมากมาย ต่างกันที่คุณภาพและต่างกันที่ราคาของดีราคาถูกหายากมากครับท่าน นะครับมีแต่ของดีคุณภาพดีราคาโปรโมชั่นอันนี้ มีโอกาสที่ท่านจะได้ของดีสูง นะครับถ้าท่านที่จะมองหาของราคาถูกนั้นยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยวันนี้นะครับท่านผู้ใช้รถ Subaru Forester นะครับนำรถ Subaru เข้ามาติดตั้งระบบแก๊ส LPG ที่ศูนย์ซ่อมช่างดลนะครับ แล้วก็ปรึกษาช่างดลว่าจะใช้อุปกรณ์แก๊สแบบไหนช่างดลจัดให้ครับอุปกรณ์แก๊สที่เหมาะกับ Subaru เราต้องรู้ก่อนครับอุปนิสัยของรถแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันอย่างไรเมื่อช่างที่มีความชำนาญแล้วประสบการณ์ติดตั้งนานๆเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ารถซีซีเท่านี้ควรจะใช้หม้อต้มขนาดไหนควรจะใช้หม้อต้มขนาดใหญ่หรือหม้อต้มขนาดเล็กนะครับในการวางระบบควรจะใช้หัวฉีดแบบไหนควรจะใช้หัวฉีดแบบเดียวหรือควรจะใช้หัวฉีดแบบราง ในการติดตั้ง นะครับและควรจะใช้กล่อง ECU แบบไหน นะครับควรจะใช้กล่อง ECU แบบไหนนะครับช่างผู้ชำนาญเขาจะเป็นผู้ แนะนำท่านนะเพราะฉะนั้นการเลือกติดตั้งระบบแก๊ส LPG เนี่ยแนะนำเลยครับ เคสแบบนี้ต้องหาช่างที่มีความชำนาญปรึกษา นะครับว่าท่านใช้รถยี่ห้ออะไรและสำคัญที่สุดคือ ร้านที่ท่านจะไปติดอ่ะเขาเคยติดตั้ง รุ่นที่ท่านใช้งานอยู่หรือไม่และมีประสบการณ์ในการ ปรับจูนในการตรวจเช็คมากน้อยแค่ไหน ดีมากๆคือหาร้านที่ซ่อมเครื่องด้วย แล้วก็ติดตั้งแก๊สด้วย One Stop Service จบในที่เดียวครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ตัดสินใจติดตั้งระบบแก๊สนะครับ ท่านต้องหาช่างที่มีความชำนาญแล้วก็เป็นเรื่องเครื่องยนต์ด้วยยิ่งดีท่านจะได้ไม่ต้องไปไปมามาหลายๆเที่ยว บางท่าน ติดแก๊ส อีกจังหวัดหนึ่ง ไป service อีกจังหวัดหนึ่ง มันเสียเวลาครับเพราะฉะนั้นหาร้านที่เขา one stop service ทำทั้งเครื่องด้วยติดแก๊สด้วยจบในที่ที่เดียวเลยนะครับ Subaru Forester คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถ เกรดพรีเมียมเลยต้องบอกก่อน Made in Japan นะครับ เป็นลักษณะสูบนอนนะครับเพราะฉะนั้นในการวางระบบสำคัญมาก ในการเจาะ nozzle ฝังท่อร่วมไอดีนะครับต้องหาองศาตำแหน่ง ที่ระบบแก๊ส LPG จะส่งเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้รวดเร็ว นะครับต้องวัดองศาการเจาะด้วย nozzle หรือนมหนูนะครับหรือรูที่แก๊สเข้าไปเผาไหม้นะครับนี่สำคัญมากๆนะครับในการเจาะแล้วก็ต้องถอดท่อไอดีมาเจาะข้างนอก เพื่อป้องกันไม่ให้เศษโลหะ นะครับหล่นที่ไปที่หัวลูกสูบนี่คือสำคัญมากๆนะครับเพราะนั้นต้องยกท่อไอดีออก นะครับต้องยกท่อไอดีออกนะครับแล้วก็ทำการเจาะฝัง nozzle นะครับวางตำแหน่งหม้อต้มนี่ครับหม้อต้มที่วางไว้ นี่ครับ ตำแหน่งหม้อต้มที่วางนะครับนี่คือหม้อต้มที่วางนะครับ แล้วก็หัวฉีดที่ใช้นะครับ เป็นหัวฉีดระบบ linear นะครับคล้ายๆกับหัวฉีดเบนซินนะ จะวางฝั่งละ2สูบ นะครับเพราะว่ารถเป็นสูบนอนวางฝั่งละ2สูบฝั่งนี้2สูบ ฝั่งนี้อีก2สูบ นี่แหละครับการติดตั้ง Subaru Forester นะครับเลือกหม้อต้มที่สามารถคุมแรงดัน และรองรับแรงม้าสูง เพื่ออะไรครับเพื่ออัตราการเร่งที่ดีการตอบสนองในการขับขี่ที่ดี ถังที่เลือกใช้เดี๋ยวตามมาเลยครับไปดูกันครับถัง ที่ใช้นะครับเป็นถังโดนัท ถังโดนัทขนาด54ลิตร ที่เลือกใช้นะครับเป็นถังโดนัทขนาด54ลิตรนะครับมก.ครับมาตรฐานอุตสาหกรรมไทย นะครับแล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมยุโรปด้วยนะครับถังโดนัทที่ผลิตในประเทศไทยนะครับส่งออก ทางยุโรปด้วยส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับมัลติวาลที่เลือกใช้นะครับเป็นมัลติวาลของอิตาลี นะครับเพราะนั้นจะมีความทนทานสูงนะครับ ท่านไปเกิดอุบัติเหตุรถชน ท่อแก๊สขาด ระบบจะถูกตัดการทำงานการปล่อยก๊าซทันทีเพราะฉะนั้นมีความปลอดภัยสูงในตัวมัลติวาลรุ่นนี้เป็นมัลติวาลไฟฟ้านะครับของอิตาลี นี่แหละครับคือความปลอดภัยเมื่อท่านเลือกอุปกรณ์แก๊สคุณภาพสูงเกรดพรีเมียม สำคัญมากๆนะครับในการเลือกอุปกรณ์แก๊สและหาช่างที่มีความชำนาญให้เขาแนะนำครับ ว่ารถของท่านที่ใช้อยู่นั้น ท่านใช้รถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร CC เท่าไหร่ แรงม้าเท่าไหร่นะครับและต้องการตอบโจทย์แบบไหนอัตราการเร่งดีไม่ตกการตอบสนองดีนะครับแล้วก็มีความทนทานสูง ช่างที่มีความชำนาญจะสามารถแนะนำอุปกรณ์คุณภาพสูงให้ท่านได้ แล้วการติดตั้งครั้งแรกท่านลงทุนครั้งแรกครับถ้าท่านวางระบบดีตั้งแต่ครั้งแรก จะสามารถใช้งานได้ทนทานครับ5 ปี 10 ปีสบายๆนะครับการดูแลบำรุงรักษาง่ายมาก ปีละ1 ครั้ง นะครับให้ช่าง ตรวจเช็คข้อต่อท่อยางต่างๆแล้วก็เปลี่ยนกรองแก๊ส กรองแก๊สราคาเริ่มต้นที่250 บาทราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ ราคาพอๆกับกรองอากาศที่ท่านเปลี่ยนในรถเชื้อเพลิงเบนซินทั่วๆไป นะครับเพราะนั้นเนี่ย การตรวจเช็ครถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญรถใช้แก๊สแล้วเครื่องพังมีไหม รถใช้น้ำมันแล้วเครื่องพังมีไหมมีทั้งสองอย่างครับเพราะอะไรครับเพราะไม่ดูแลท่านใช้เบนซินแล้วไม่ดูแลเลยเครื่องก็พังท่านใช้แก๊สแล้วไม่ดูแลเลยเครื่องก็พังเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะติดตั้งระบบแก๊สนะครับ มองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับให้ช่างที่มีความชำนาญนะครับแนะนำอุปกรณ์ ว่าควรจะเป็นอุปกรณ์แบบไหนเหมาะสมกับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ CC เท่านี้สำคัญมากๆและขั้นตอนสุดท้ายคือการปรับจูน ถ้าช่างที่มีความชำนาญนะครับเขาจะปรับจูนส่วนผสมให้พอดีปัญหาเรื่องวาล์วรั่ววาล์วยันจะไม่เกิดขึ้นกับรถของท่าน นะครับการปรับจูนส่วนผสมที่พอดีนะครับไม่บางไปไม่หนาไปถ้าบางไปทำอะไรเกิดอะไรขึ้นครับเผาหน้าวาล์วทำให้วาล์วทรุดวาล์วรั่ว วาล์วยัน จูนส่วนผสมพอดีครับอายุการใช้งานจะยาวนานทนทานแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเซอร์เสียด้วยนะครับแต่ถ้าจูนไม่ดีปัญหาตามมามีแน่นอนเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับให้ช่างที่มีความชำนาญ ติดตั้งรถของท่านเท่านั้นนะครับ